สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Action Major อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดียามแลงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศธรรมชาติทางฝั่งของอำเภอแม่อายกันบ้างนะครับ สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าห้วยป่าดำนะครับ อยู่ในเขตของบ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือเอ่อผมมาเป็นเขยอยู่ที่นี่นะครับ อำเภอฝางกับ บ้านใหม่หมอกจ๋ามเนี่ยอำเภอแม่อายเนี่ยห่างกันก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เอามอไซค์ขับไปมาไปมาหากันได้สบายๆนะฮะ ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยโอ้โห เขียวขจีเลยนะฮะ ถามว่าทำไมถึงเอ่อ มาถ่ายตรงบริเวณนี้ให้ดู เพราะว่าเอ่อคิดถึงครับ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะฮะ สองสามเดือนก่อนนี่ยังมีการอ่าเขาเรียกว่าปรับหน้าถนนนะครับ ตรงนี้ ให้รถสัญจรไปมาไปมาสะดวก สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเอ่อ เขาปลูกอะไรกันนะฮะเพราะว่าถ้าปกติที่จะเป็นปลูกข้าวนะครับผม ตรงบริเวณนี้ถ้าเป็นหน้าฝนนี่เขียวขจีเลยนะฮะ บวกกับภูเขาสลับซับซ้อนนี่ สุดยอดเลยนะฮะ พามาเที่ยวทาง ทางฝั่งของอำเภอแม่อายกันบ้างนะครับผม นี่ อากาศดีเลยนะครับ ยามค่ำยามแลงนะครับนะ บรรยากาศธรรมชาติดีมากครับผม ยามค่ำยามแลงก็ลมพัดเย็นนะครับ ทดแทนอากาศช่วงเช้านะครับที่ร้อนอบอ้าวนะครับ ตอนเย็นมาก็มีลมพัดนะ เย็นสบายเลย ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามให้ช่อง Action Major มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม ทำให้ผมผ่านกฎการสร้างรายได้มาไม่กี่วันนี้เองนะครับ ซึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงในการรับชมนะ สี่พัน ชั่วโมงผมผ่านตั้งแต่ คลิปบ่อน้ำมันภาคแรก เมื่อ เก้า เดือนก่อนแล้วนะครับ สำหรับผู้ติดตามก็เพิ่งมาผ่านได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะฮะที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ ก็พยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ พาชมโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงบริเวณนี้นะครับ มันมีน้ำซึมนะฮะน้ำซึมธรรมชาติด้วยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะฮะ เพราะว่าที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือฤดูฝนหรือฤดูอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่นี่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปชมบ่อน้ำซึมดีกว่า บรรยากาศธรรมชาติดีมากครับเนี่ย มีการเขาปรับถนนนะฮะให้ดู ให้ดูกว้างขวางขึ้นนะฮะ ตรงบริเวณนี้ยังไม่มีการปลูกอะไรนะฮะ ประชากรของที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไทยใหญ่นะฮะ คนไทยใหญ่นะฮะ นี่มีกระต๊อบกลางนาด้วย บรรยากาศธรรมชาติแท้ นะครับนี่ อ่า ยังมีอยู่หรือเปล่า โอ้ตรงนี้เขา แหว่งดอยไปทำอะไรเนี่ย อ้าวนี่ยังมีอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำซึมนะฮะ เขาต่อท่อมานะครับเดี๋ยวไปดูผมพาไปดูต้นกำเนิดมาดีกว่านะฮะ นานแล้วไม่ได้มานะฮะ ชาวบ้านที่นี่มา ตักกินตัก อาบได้เลยนะฮะเพราะมันไหลตลอดนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทะลุเอ่อบ้านแม่สลักนะฮะถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทะลุเอ่อบ้านห้วยศาลานะครับ โอ้ โอ้น่าจะตรงนี้แล้วเนาะ มีการต่อท่อมา มีการต่อท่อมาจากตรงนี้นะครับ นี่ท่อสีฟ้าเนี่ยเนาะ โอ้บ่อน้ำซึม ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะด้านบนนั้นเนาะ อุ้ย อ๋อนี่ครับ นี่บ่อน้ำซึมธรรมชาติ นี่ครับ ซึมมาจากรากไม้เนี่ยแล้วเนาะ นะครับขนาดหน้าแล้งก็ยังมีน้ำเลยนะ ธรรมชาติจริงๆนะบริเวณนี้ ต่อท่อไปหาน้ำเมื่อกี้อะครับ ออกไปก่อนดีกว่าเนาะ งามดีเนาะครับเนาะธรรมชาติที่นี่ <laughs> อันนี้มันน้ำน้ำกินได้อะครับเนี่ย
เออนี่น้ำกิน
น้ำ น้ำกินได้อะเนาะครับเนาะ
เออเพราะว่านะ
ต่อต่อลูกปุ้นมาเนาะครับเนาะ
ก็มานะว่าขออบตซื้อต่อให้สักสองแกนแล้วลุงก็จะมาคุดแต่เจ้าบ้านมันมากินนี่หมดแบบเดียวเนี่ย
อ๋อครับเปิ้นมากินนี่หมดแล้วเนาะ
อืม
มันไหลสุดปีสุดแรงดีอะเนาะครับเนาะนี่เนาะ
น้ำมีที่นี่ที่เดียวว่าที่มันบอกหยุดนี่
ครับแม่นะ
น้ำนี่ก็บ่มีละที่ว่าแบบบ้านเขาน้ำไหลละ
โอ้โอ้ธรรมชาติที่นี่งามดีมีดอยล้อมรอบด้วยเนาะครับเนาะ
มีเนี่ยก็ที่นี่ที่เดียวละที่น้ำมีละที่ไหนหมด
ครับ ครับสุดปีสุดแรงเนาะลุงเนาะ
แล้วนะ
เดี๋ยวนี้ขออบต ใส่ต่อครับ
ขอก็ซื้อต่อเพื่อเราจะฝังเนี่ยนะ
อ๋อเอาน้ำมาเก็บไว้ที่นี่อะเนาะเนาะ
โอ้เอาเก็บที่หันเลยอะ
เอาเอาเอาเก็บที่ปัวเนาะเนาะ
เออฝังต่อไว้สักสองแกนเนี่ยนะแล้วก็
ผมก็ขึ้นไปหอยมันไหลลูกไหนมาอ๋อ ไหลอันลูกตีซึมมันมา
อืม
ตีอันหักกอบงขึ้นมาเนาะเนาะ
ไม่สร้างอะ
ครับ ก็ใสดี
เจ้าบ้านช่วงเนี้ยเป็นน้ำหมดมีก็จะมาตักอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
แล้วก็ขออบตซื้อต่อไว้สักสองแกนเนี่ยกันแล้วก็จะ
กิน กินได้อยู่กะฮะ
จะมาฝังแต่ว่ามันก็ดักปิ้งนะ
ว่าเขากินได้อยู่เนาะเนาะเนี่ย
ดูกันเนี่ยกับเปิ้นกินกันเนี่ย น้ำมันออกมาจากเขาไม่ฟัง
อืม โอ้น้ำธรรมชาติมากครับ เมื่อกี้ชิมไปสองปัก โอ้น้ำจืดธรรมชาติดีแท้ โอ้แถวนี้มีต้นยางพาราด้วยนะครับเนี่ย โอ้มีการปลูกสวนยางพาราด้วยเนี่ย โอ้ที่นี่การเกษตรอุดมสมบูรณ์แท้ บ้านใหม่หมอกจ๋ามครับพาขี่รถเล่นยามแลง นี่ก็บะม่วงหน่อยเนาะ โอ้ อ่า โอ้ธรรมชาติที่นี่งาม เป็นคนมักเลาะธรรมชาตินะครับ บ่ค่อยเลาะในเมืองเท่าใดนะ นี่เป็นปลูกมะม่วงตัวนี่ เอาอะไรพันไว้นะครับเนี่ยเอากระดาษพันไว้เนี่ย ตรงบริเวณนี้ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับธรรมชาติชัดเจนกว่านี้ ที่ตะวันยังอยู่สูงอยู่ครับ ถ้าเป็น หน้าหนาวนี่ เวลาประมาณห้าโมงแลงนี่ค่ำมืดแล้วนะ หมอกควันช่วงนี้ก็หายหายไปเยอะแล้วนะครับ พาท่านพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมธรรมชาติทางฝั่งบ้านใหม่หมอกจ๋ามนี่ ประชากรส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยใหญ่นะครับแถวนี้ ก็มาเป็นเขยไทยใหญ่นะ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่นี่มันเป็นกันเองดีนะ นะครับธรรมชาติบ้านเปิ้นก็ดีเนาะ วิวก็สวยสวย อ่า วิวดอย ตรงหน้านี่ก็เป็นวัดบ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวัด โอ้โห ศิลปะแบบไทยใหญ่เนาะ โอ้วัด วัดไทยใหญ่นะฮะเนี่ย แนวบ้านใหม่หมอกจ๋ามยามแลงนะ พาชมหมู่บ้านไทยใหญ่เนาะ โอ้ มันสร้างอะไรใหม่อีกแล้วนะ ติดกับลำน้ำกกนะครับตรงนี้ โอ้สร้างหรือว่ารื้อเนี่ยน่าจะรื้อนะครับเนี่ย อืม ตรงนี้น่าจะรื้อมากกว่าสร้างนะครับเนี่ย อ้าว ไป พามาดูวัดสักหน่อย โอ้ยเณรกำลังเลิกเรียนแล้วนั่น โอ้ วิหารมัน งามแท้ โอ้แต่ปิดแล้วมั้งนั่น วิหารทรงไทยใหญ่ งามครับงาม แต่ปิดละ โอ้โหวิวน้ำกกงามเนาะนี่นะ อยู่ติดกับน้ำกกนะ วัดบ้านใหม่หมอกจ๋าม เลิกเรียนแล้วสามเณร เลิกเรียนแล้วยัง เลิกเรียนแล้วยัง <laughs> ยังไม่เปิดเทอมโอ้ งามเนาะตอนนี้เนาะ โอ้วิวสวย โอ้เขาปลูกข้าวโพดรู้นี่ตา เป็นให้ข้าวโพดหมดละกันนี่ ก๋วยเตี๋ยวเขาปลูกอย่างปลูกหอม <laughs> พระธาตุอยู่ที่ไหนอะนะอยู่ปุ้นนะครับ พระธาตุไม่หมอกจามปุ้นนะ เดี๋ยวไปพอเขาว่ามีพระธาตุด้วย เอาไปพอพระธาตุดีกว่า <laughs> วิหารเปิ้นปิดแล้วเนาะ โอ้น่าเสียดาย ศิลปะการสร้างแบบไทยใหญ่ โอ้ย ขี่รถเลาะยามแลงแล้ว โอ้ยบรรยากาศดี เอาเจอละ บันไดขึ้นไปพระธาตุนะฮะ ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นไป พระธาตุบ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับ สูงเชียว บันไดขึ้นไปพระธาตุแต่ว่าเราไม่ขึ้นทางบันไดนะครับ เรามีทางรถขึ้นอยู่ ขึ้นทางรถดีกว่าครับ ที่จริงผมก็มาบ่อยแล้วนะครับ มาบ่อยแล้วแกล้งถามไปแบบนั้นแหละ <laughs> ทางขึ้นพระธาตุเนาะตรงนี้วะ เอาละอ่อนน้อย ก็เหมือนที่สปปลาวอะเนาะ ละอ่อนน้อยก็นั่งเล่นกันเป็นจุ้มเป็นจุ้มอะเนาะ นี่ นี่ครับง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> โอ้ พระธาตุ บ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีศาลาเนาะ มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์นะครับ มีศาลามีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์นะฮะ ขึ้นมาชมวิวยามแลงได้ครับ คือตอนนี้มือจับมือถือไม่ค่อยนิ่งละ <laughs> โอ้งามเนาะลุงเนาะ งามเนาะเนาะ วิวงามดีครับ มีคนอยู่บนนี่ฮะเนาะ <laughs> โอ้เนี่ยฮะชมวิวตรงนี้ไปนี่ งามดีเนาะนะ นึกว่ามีคนอยู่แล้วเอะ โอ้ฮะเนาะ ตรงนั้นคือวัดใหม่หมอกจ๋ามที่เราผ่านมาเมื่อกี้ครับตรงนี้ อยู่จากด้านบนนี่มองลงไปข้างล่างนี่หืมวิวดีครับ โอ้มีคุณลุงอยู่ ทำความสะอาดอยู่นี่หนึ่งคน <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่เจอใครแล้วนะครับ พระธาตุเนาะ เคยพามาหลายครั้งแล้วครับพระธาตุ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นหอพระพุทธรูปนะ หอพระพุทธรูปอยู่นี่หนึ่งองค์นะครับ ใต้ร่มโพเลยนะ มองจากฝั่งนี้ไปก็จะเห็นวิวน้ำกกชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่น้ำกกเลย โอ้ยบรรยากาศลมเย็นแท้ ตรงบริเวณนี้เนาะอุ้ย เห็นสายน้ำกกอยู่นะนะ ชัดเจนเลยสายน้ำกกนะ บรรยากาศที่นี่ธรรมชาติดีแท้ พาไปลุยน้ำกกต่อ <laughs> พาไปดูน้ำกกแบบใกล้ๆกันต่อ โอ้ยยามค่ำยามแลง โอ้ย นี่อะไรเนี่ยสวนพริกเหรอ สวนพริกสวนข้าวโพดนะ โอ้ยบรรยากาศดี โอ้ยนี่นี่เป็นปลูกข้าวโพดเนาะ พาไปลุยน้ำกกกันนี่ โอ้โห มาคราวก่อนยังบ่โตขนาดนี้เลย เนี่ยครับน้ำกกหลังวัดนี่เอง อือหือ ป่าข้าวโพดแท้ๆเลย โอ้โห โอ้ยบรรยากาศดี สัมผัสธรรมชาตินี่ต้นพริกนะเนี่ย ต้นพริกนะเนี่ย เออ ที่นี่เป็นทำข้าวไร่ข้าวโพดกว้างกันแท้เนาะ โอ้ยบ่มีใครมากันนี่ ยังดับปิ้งเนี่ย ไม่มีใครเลยครับไม่มีใครเลยสักคนมีผมคนเดียว เอ้า ไหนๆก็มาแล้ว พามาดูหน่อยสิ ว่ามีใครเล่นอยู่เกาะน้ำกก เอ้ย ทำไมข้าวโพดมันโตไวแท้ โอ้ยังมีอยู่เนาะ ตรงบริเวณนี้โอ้น้ำ อืม นี่ครับไปไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆดีกว่า ว่ายังมีคนเล่นน้ำอยู่ก่อ <laughs> ได้ยินเสียงอยู่ โอ้ บรรยากาศดีเนาะ โอ้ นึกว่ามันมีคนเล่นน้ำเลย <laughs> มีคนเล่นอยู่แล้วเนาะ บรรยากาศดีเนาะตอนนี้ โอ้ นึกว่าไม่เจอคนละ บรรยากาศดีบ่ค่อยมีคนเล่นน้ำ ปีใหม่คนนักกว่าครับนี่ ปีใหม่เมืองนี่คนให้นักเนาะตรงนี้เนาะเนาะ ว่าปีใหม่ปีใหม่เมษาคนเยอะ น้ำแห้งเลยเนี่ยครับนั่นแหละ นี่ เมษาแห้งกว่านี้เหรอเนี่ย ตรงนี้มีร้านขายของด้วยเนาะเมษาเนาะโอ้ ผมได้มาสักกำแต่เสียดาย
ที่สนุก มีหมด
โอ้
ของก็ถูกด้วย
ครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงธรรมชาติดีแล้วเนาะ ครับเมื่อแล้วเนาะไม่ได้มีสงกรานต์แล้วเนาะ โอ้เป็นว่าที่นี่เมษานี่มีการ มีร้านขายของด้วยน่าเสียดายที่เขาไปน่านผมได้มา <laughs> ครับ แต่บ่ค่อยมีคนละเนาะ
ปีนี้มีกะมีนักอยู่
อ๋อ เมษานี่มีนักอยู่เนาะเนาะ มาดูน้ำกกแบบใกล้ๆนะ เปิ่นว่าช่วงเดือนเมษาก็ มีคนมาเปิดร้านขายของที่บริเวณน้ำกกอยู่นะฮะ มาเปิดร้านขายของให้นักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่เนาะ แต่ช่วงเมษาเราไปที่จังหวัดน่านนะครับก็เลยไม่ได้มานะครับ โอ้โหภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติไปเลยนะครับ ด้านหลังนี่ป่าข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห ยังกับหนังสยองขวัญเลย โอ้บรรยากาศดีเนาะมีกระต๊อบ มีกระต๊อบอยู่กลางทุ่งด้วยเนี่ย เอาละครับสำหรับวันนี้ช่อง Action Major ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาขับรถเล่นที่บ้านใหม่หมอกจ๋ามยามค่ำยามแลงนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับ Action Major